ระบบตรวจสอบคุณภาพ การบรรจุน้ำมันพืชแบบขวด ด้วยการประมวลผลภาพ โดยนักศึกษาคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาค่ะ นวัตกรรมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีราคาถูก ที่สามารถหาซื้ออุปกรณ์ได้ทั่วไป เช่น กล้องเว็บแคมคุณภาพสูง เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ โคมไฟเพิ่มแสงสว่าง มาประยุกต์ใช้ในการสร้างระบบตรวจสอบคุณภาพบรรจุของขวด ทำให้มีต้นทุนต่ำกว่าระบบตรวจสอบส่วนมากที่นำเข้าจากต่างประเทศซึ่งมีราคาสูง
ในสายการผลิตในปัจจุบันมักมีปัญหาด้านคุณภาพของบรรจุภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากเครื่องจักรหรือคนหรือ Human Error เช่น ปริมาณการบรรจุไม่ถึงเกณฑ์ที่กำหนด ไม่มีการปิดฝาขวดหรือปิดฝาไม่สนิท ติดฉลากไม่สมบูรณ์ จึงนำมาสู่นวัตกรรมชิ้นนี้ ซึ่งใช้ระบบการประมวลผลภาพ ในการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์แบบขวด ซึ่งเมื่อมีวัตถุผ่านเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ เซ็นเซอร์จะส่งสัญญาณให้กล้องเว็บแคมถ่ายภาพ และส่งภาพไปยังโปรแกรมเพื่อจำแนกบรรจุภัณฑ์ตาม criteria ที่กำหนดไว้ เมื่อโปรแกรมตรวจสอบแล้วจะส่งสัญญาณแจ้งเตือน และสัญญาณควบคุมสายการผลิต เพื่อ reject บรรจุภัณฑ์นั้นออกไป
ผู้ที่จะได้รับประโยชน์จากนวัตกรรมคือ โรงงานบรรจุน้ำมันพืช โรงงานบรรจุของเหลว และธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่มีผลิตภัณฑ์บรรจุขวด ช่วยลดต้นทุนในการวางระบบบรรจุภัณฑ์แบบขวด และช่วยทำหน้าที่แทนคนในการตรวจสอบบรรจุภัณฑ์
นวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาชิ้นนี้ เป็นชิ้นงานต้นแบบ ซึ่งได้ถูกนำไปติดตั้งทดลองใช้งาน ในโรงงานผลิตน้ำมันพืชแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรี จากการใช้งานเป็นระยะเวลา แปด เดือน พบว่านวัตกรรมที่สร้างขึ้นมาสามารถใช้งานได้จริง คุ้มค่ากับการลงทุน ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบหาอายุการใช้งานของระบบตรวจจับวัตถุ เพื่อวิเคราะห์ระยะเวลาในการซ่อมบำรุงที่เหมาะสม รวมถึงพัฒนาฟังก์ชันให้ครอบคลุมกับการใช้งานในบรรจุภัณฑ์แบบอื่น ๆ และหารูปแบบการผลิตและการบริการที่เหมาะสม เพื่อนำนวัตกรรมนี้ไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์ต่อไป